ประเทศไทยเรานะครับ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายอาญาเรามีความเข้มข้นจริงจัง หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยนอกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรายังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็นปปทนะครับปปงนะครับปปช
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายคดีอาญาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ อืม
นะครับ มันมีการคานกันอยู่ในตัวนะครับ และ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ หน่วยงานสื่อสารมวลชนของเรานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบหรือ เป็นในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมีความเข้มแข็ง และมีเสรีภาพในระดับที่ต้องถือว่า
ค่ะ
เป็นระดับต้นๆของโลกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้คือตัวที่คานกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะจีนเทาไทยเทานะครับ ถ้ามีพยานหลักฐานนะผมเรียนเลยนะครับว่าการบังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยเชื่อถือได้นะครับ ว่าต้องมีการดำเนินคดี ท่านจะเห็นว่ามีผู้ที่มีอิทธิพลนะครับ
ค่ะ
มีผู้ที่มีเงินจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีหลายท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ไว้วางใจการบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของไทยซึ่งมีหลายหน่วยนะครับ
ค่ะ
เราปฏิบัติงานอย่างเต็มที่และตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานครับ
ค่ะ ค่ะ